อ่ะ <coughs> มาต่อ การแยกตัวประกอบ คลิปนี้ก็จะเป็นเฉลยใบงานหน้าที่ 85 กับหน้า 86 นะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องการแยกตัวประกอบโดยการใช้อะไร ใช้สูตรนะ ซึ่งทบทวนนิดหนึ่ง สูตรของเราก็คืออันนี้ แยกตัวประแกะโทษ <laughs> แยกตัวประกอบและแยกตัวประกอบของเรา สูตรมันก็มีว่า x เท่ากับ ต้องจำให้ได้นะ อันนี้หัวใจสำคัญเลย จำได้ใช้ยาวๆเลยสูตรเนี้ยเอาไปแยกตัวประกอบ เวลาเราทำข้อสอบโอเน็ตหรือเรียนในม.ปลายในสายวิทย์คณิตต่อในอนาคต สูตรนี้สำคัญมากนะครูอยากให้จำเป็นความรู้ติดตัวนะ ซึ่งเอาไปใช้ได้ สูตรนี้หลักๆก็ต้องรู้ค่าอะไรมั่งมันมีกี่ตัวล่ะ มี a เห็นปะ a b c a b c a b c ก็มี3ตัวคือค่า a ค่า b ค่า c ถูกปะสูตรนี้ถ้าเราหาค่า a ค่า b ค่า c ได้ เราก็สามารถแยกตัวประกอบสมการกำลังสองได้ ถูกไหม สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะ สูตรนี้ใช้ได้แค่แยกตัวประกอบสมการกำลังสองตัวแปรเดียว ถ้ามากกว่านี้หรือตัวแปรมากกว่านี้ก็จะหาไม่ได้ แต่สูตรนี้ใช้บ่อย อ่ะ เริ่มทำเลย ก็คือสมการนะต้องอยู่ในรูปทั่วไปก่อน โจทย์ให้มาอะไรก็แล้วแต่ แต่โจทย์ใบงานนะง่าย มันจับเท่ากับสูตรแล้วถูกป่ะ ถ้าโจทย์ เช่น 3x บวก 5 เท่ากับ 2x แบบเนี้ย เราต้องย้ายข้างก่อนให้มันเท่ากับอะไร ให้มันเท่ากับ0ก่อนนะ มันถึงใช้สูตรได้ สมการมันต้องอยู่ในรูปนี้ก่อน รูปทั่วไปเห็นไหม ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0อ่ะ ข้อที่1โจทย์มาเป็นแบบนี้ เราก็หาค่า a ก่อน ค่า a เป็นเท่าไหร่ข้อนี้ ค่า a คือตัวเลขที่อยู่นะตัวแปรกำลังสองเห็นไหม ค่า a ก็ตัวเลขข้างหน้ามันมาใส่ก็คือ a เป็น2 b เป็นตัวเลขที่อยู่นะตัวแปร x กำลัง1ถ้ามันไม่เขียนเลขไว้ก็คือ b เป็น1 c ก็คือตัวเลขเพียวๆเลย อย่าลืมเอาเครื่องหมายมาด้วยนะ มันเป็นลบ1เราก็ต้องใส่ c เป็นลบ1ประมาณนี้ จากนั้น b กำลังสองลบ cac ก็คือ b กำลังสองก็คือ1เราแทนค่าไปอย่าลืมใส่วงเล็บด้วย ก็จะเป็น1วงเล็บทั้งหมดยกกำลังสองลบ c a c ค่า a เป็นเท่าไหร่ a เป็น2 c เป็นโทษ c เป็นลบ1นะ นี่สูตรมันมาแบบนี้ถูกไหม เราก็มอง อันนี้เป็นค่า b อันนี้ก็เป็นเลข c อันนี้ก็คือ ค่า a อันนี้ก็คือค่า c ก็ค่าที่เราหามันนี่แหละ ไปแทนใน สูตรว่าคิดเลข1ทั้งหมดยกกำลังสองก็คือ1ก็คือ1ถูกไหม ลบ4คูณ2ก็จะเป็นลบ8ลบ8คูณกับลบ1คูณกับลบ1ก็จะได้เท่ากับ8ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นบวก8 8บวก1ก็เท่ากับ9ดังนั้น9เนี่ย มันมากกว่า0ถูกป่ะแสดงว่า คำตอบของเราก็จะมีกี่คำตอบ2คำตอบนะ แต่ถ้ามันมากกว่า0มันจะมี2คำตอบแต่ถ้ามัน ถ้า b กำลังสองลบ cac อ่ะ เท่ากับ0มันจะมี1คำตอบ แต่ถ้า b กำลังสองลบ cac น้อยกว่า0ก็จะไม่มีคำตอบ สูตรเรามันก็จะมีอยู่3แบบนะถ้ามากกว่า0ก็จะมี2คำตอบเท่ากับ0มี1คำตอบถ้า น้อยกว่า0ก็จะไม่มีคำตอบก็คือค่าในรูทเนี่ย มันจะทำบอกเราว่า เราแยกตัวประกอบออกมามันจะมีกี่คำตอบนะถ้าในรูทติดลบก็จะไม่มีคำตอบถ้าในรูทเป็น0ก็จะมีแค่1คำตอบถ้าในรูท เป็นบวกก็จะมี2คำตอบแต่ข้อนี้เราทดมาแล้ว b กำลังสองลบ cac เรามันได้เป็น9ถูกป่ะมันมากกว่า0สุดท้ายมันจะเป็น2คำตอบ อ่ะ สูตรก็ให้มาปุ๊บเราทดมาแล้วนี่ ลบ b ก็เท่าไหร่ นี่ square root b กำลังสองก็คือ1กำลังสองลบ cac a เป็นเท่าไหร่ a เป็น2 c เป็นลบ1 ส่วนด้วย อุ้ย เฮ้ยปากกามันเขียนไม่ติดวะเนี่ย ส่วนด้วย 2a ก็2คูณ 1คิดเลขออกมา อันนี้ก็ได้เป็นลบ1บวกลบ square root 1กำลัง2ก็คือ1ลบ4ลบ4คูณ2ลบ1ก็เป็นเท่าไหร่ บวก8อ่ะ ส่วนด้วย2เพราะว่า2คูณ1ก็ได้2ตรงนี้ก็ได้เท่ากับตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ คิดเลขออกมาแล้วก็ได้เท่ากับตรงนี้ มันก็จะได้เท่ากับลบ1บวกลบ square root 9ส่วน2ก็เท่ากับเท่าไหร่ root 9ทอดออกมาได้อะไรคูณกัน2ตัวแล้วได้9เลขที่เหมือนกันอะรากที่2ของ9คือเท่าไหร่ก็คือ3ถูกปะ ทอดมาแล้วก็จะเป็นบวกลบ3ส่วน2อ่ะ เฮ้ยกูทำอะไรผิดเนี่ยอ๋อ อันนี้กูทำผิดนะ ตัวส่วน a มันเป็นเท่าไหร่ a มันเป็นเป็น2นะ มันจะ2คูณ2ก็จะได้4แก้หน่อยแก้หน่อย ตัวส่วนตัวนี้ก็เปลี่ยน เป็น4สุดท้ายคำตอบของเราก็จะมีกี่คำตอบ2คำตอบเห็นไหม ก็อันหนึ่งก็ลบ1บวก3ส่วน4นี่ก็มาเป็นก้อนนี้ ต่อไปก้อนฝั่งนี้ล่ะ บวกไปแล้วก็จะเป็นอะไรอีกตัวหนึ่งลบ ก็คิดเลขออกมาก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นลบ1บวก3มันจะเป็น2ส่วน4ตัดเลขก็2 1 2 2 2 4ก็จะเหลือ1ส่วน2ฝั่งนี้ก็จะได้เท่าไหร่ ลบ1ลบก็อีก3ลบ ก็จะเป็นลบ4ส่วน4ตัดเลขโชะโชะ ก็จะเป็นลบ1ส่วน1ก็คือ ลบ1ดังนั้น คำตอบ ของสมการคือ ลบ1และ1ส่วน2ประมาณนี้ อ่ะจด ดูข้อ2สิ ข้อ2ค่า a ก็จะเป็น3เห็นปะ b เป็น10 c เป็น3อ่ะ a เป็น3 b เป็น10 c เป็น3แทนไปในสูตรก็จะเป็น จาก b กำลัง2ก็จะกลายเป็น เอาค่า b ของเราคือเท่าไหร่คือ10ก็จะเป็น10กำลัง2ลบ c a c ค่า a ของเราเป็น3 c ก็เป็น3ก็จะเป็น100ลบ3คูณ3ได้9 9คูณ4 9 4 36ก็จะเป็นลบ36 100ลบ36ก็จะเหลือ50 54นะ ถูกปะ น่าจะถูกนะ เหลือ54จากสูตรเราเขียนสูตรมาก่อนลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ cac ส่วนด้วย 2a แทนค่า b เข้าไปในสูตร จะเป็นลบ วงเล็บ b เป็น10บวกลบ square root b กำลัง2ก็ในเราทดมาแล้ว ได้เท่าไหร่54ก็ใส่มา ส่วนด้วย 2a a ก็เป็น3คิดเลขนิดนึง ก็จะเป็นลบ10บวกลบ square root อันนี้ครูคิดเลขผิดป่าวะ บวก3 6ทด1 6 7 8 9ตอนนี้จะเป็น64นะ แก้เป็น64ไม่ใช่54นะ จะเป็น64ส่วนด้วย6ค่า a เป็น3ส่วนด้วย 2a ก็จะเป็น2คูณ3ก็จะเป็น6ตัวส่วนถูกค่า b เป็น10เอาไปแทนในสูตรนี้ลบ b ก็แทน b ไปเป็น10ก็จะเป็นลบ10ถูก แต่แค่รู้ทดมาแล้วก็เป็น64เป็นลบ64ถูก ดังนั้นลบ10บวกลบ ส่วน6หรืออีกแบบหนึ่งก็คืออะไรถอดรูทได้ไหมเนี่ย64อ่ะ ถอดได้นะ อะไรรากที่2ของ64อะไรคูณกัน2ตัวที่เป็นเลขเหมือนกันได้64ก็คือ8คูณ8ถูกปะ ก็จะดึง8ออกมาได้1ตัว ส่วน6ตัดเลขให้มันสวยๆหน่อยสิครับมันเป็นเลขคู่มาเลยแล้วมันเป็นเลขคู่มาเลยเอา2ตัดได้2ก็ได้3 2 4 8 2 5 10อันนี้จะเป็นลบ5มันก็จะได้เป็น ลบ5บวกลบ4ส่วน3แล้วก็มาเขียนตรงนี้ต่อก็จะเป็นลบ5บวก4ส่วน3อันนี้จะเป็นลบ5ลบ4ส่วน3เขียนเลขมาสิลบ5บวก4ก็จะเหลือลบ1ส่วน3ลบ5ลบ4ก็จะเหลือลบ9ส่วน3อันนี้ตัดได้3 1 3 3 3 9ก็จะเป็นลบ3แบบนี้ ดังนั้น คำตอบ ของสมการคือลบ3และลบ1ส่วน3ประมาณนี้นะ มาข้อ 3 ต่อ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเข้าให้ใส่รูปสมการทั่วไปถูกไหมบรรทัดที่2เนี่ย ค่า a ก็จะเป็น2 c เป็นลบ1เอ้ย b เป็นลบ1 c ก็เป็นลบ1 a เป็น2 b เป็นลบ1 c เป็นลบ1แทนเข้าไปในสูตร ก็จะเป็นลบ1กำลัง2ลบ c a c a ก็จะเป็น2 c ก็จะเป็นลบ1ลบ1ยกกำลัง2ก็จะได้1ลบ4คูณ2ก็จะเป็นลบ8ลบ8คูณกับลบ1ลบกับลบเป็นบวกก็จะเป็นบวก8ก็จะได้เป็น9จากสูตรก็เขียนสูตรลงมาลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ c a c ส่วนด้วย 2a b ของเราเป็นลบ1ก็แทนไปในสูตร บวกลบ square root ใน square root เนี้ย <coughs> ใน square root เราทดมาแล้วได้เท่าไหร่ ได้9ก็ใส่มา ส่วน 2a ก็คือ2คูณกับ a ของเราเป็นเท่าไหร่ ค่า a ของเราเป็น2ก็2คูณ2ลบคูณกับลบ1ก็จะเป็นบวก1ก็เป็น1บวกลบ อันนี้ถอดรูทมาเลย ในรูทเป็นเลขอะไร เลข9ถอดออกมาก็จะเป็น3รากที่2ของ9คือ3ถูกปะ ส่วนด้วย4อันนี้ก็จะเป็น1บวก3ส่วน4ก็จะเป็น4ส่วน4 4ส่วน4ก็ ตัดเลข โชะโชะก็จะเป็น1ฝั่งขวาล่ะ1บวก3ส่วน4ไปแล้ว ต่อไปก็ต้องเป็นอะไร1ลบ3ส่วน4คำตอบมันจะมี2ค่านะ เห็นปะ บวกไปแล้ว ก็จะเป็นก้อนนี้ ก้อนบวกไปแล้วปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ก้อนบวก ต่อไปต้องเป็นก้อนอะไรก้อนลบ นี่ ก็จะมาเป็นก้อนนี้ ก็จะเป็น1ลบ3ก็จะเหลือลบ2ส่วน4ตัดเลขกันสิ2 1 2 2 2 4ก็ได้เท่ากับ ลบ1ส่วน2 ดังนั้น คำตอบ ของสมการคือ -1 ส่วน 2และ 1ถ้าครูคิดเลขผิดเลขอะไรเราก็ทำให้มันมาถูกเลยนะ เพราะบางทีครูรีบอัดคลิปอัดอะไร มันก็จะเร็วนิดนึง ผิดพลาดก็มีกันบ้าง แต่ส่วนใหญ่นะจะไม่ผิดหรอก เพราะครูก็ค่อนข้างคิดเลขแม่นอยู่ แต่ก็มีอยู่แล้วแหละ ผิดอะ เป็นเรื่องปกติของคณิตศาสตร์ แต่ผิดเดี๋ยวเราต้องรู้จักการแก้ไขเข้าใจปะ อันนี้ก็ทำเหมือนเดิมเลยเนี่ย อันนี้ก็จะได้ค่า a เป็นเท่าไหร่ a เป็น15 b เป็น2 c เป็นลบ8 a เป็น15 b เป็น2 c เป็นลบ8ก็ค่ามาแทนในสูตร b เป็น2ก็2ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ ca c a เป็น15 c เป็นลบ8 2กำลัง2ก็ได้4ลบ4คูณ15 15คูณ4ก็เป็น60ถูกป่ะ ก็จะเป็นลบ60ทดลบ60 10ลบ4คูณ15มันก็คือลบ60ถูกไหมลบ4คูณ15ได้ลบ60แล้วก็ คูณกับลบ8ก็ไปคูณกับ8ก่อน0ก็หอย0นะ8 5 40 8 6 48 8 5 40 8 6 48ก็เป็นบวก ลบคูณลบก็เป็นบวก480ก็จะได้เท่ากับ484ประมาณนี้ลองคิดเลขดูถูกไหม ก็จะเป็น484นะ b กำลังสองลบ cac ของเราอะ b กำลังสองลบ cac ของเราก็จะคำนวณออกมาแล้วก็จะได้484 สูตรของเราก็คืออะไร อุ้ย ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ cac ส่วนด้วย 2a b ของเราก็เป็น 2 บวกลบ square root 484 ตัวใน 2a 2คูณ a ก็2คูณ15คิดเลขก้อนนี้ก็จะเป็นลบ2บวกลบ อันนี้เห็นปะ484เนี่ย มันลงท้ายด้วยเลข4เห็นปะก็จะมีเลขที่เราซุ่มก็จะมีอะไรบ้าง12คูณ12ถูกปะพอ2คูณ2มันได้4ตัวท้ายมันได้4เห็นไหมเราลองซุ่มเลขสิ12คูณ12ได้ไหมไม่ได้พอ12คูณ12ได้เหลือ14ก็ลองเปลี่ยนเลขก็เป็นเพิ่มไป22คูณ22มันก็จะได้เป็น484นะอันนี้ถอดรูทออกมาได้ก็จะเป็น22ส่วน2คูณ15ก็เป็น30อ่ะตัดเลขหน่อยสิ2 1 2เอ้ย2 1 2 2 15 30 2 11 22ก็จะเป็นลบ1บวกลบ11ส่วน15ก็มาคิดเลขค่า x ของเราก็จะเป็นลบ1บวก11ส่วน15ก็จะได้เป็น10ส่วน15ตัดเลข2ตัดไม่ได้ตัดได้ก็คือ5 2 10 5 3 15ก็จะเป็น2ส่วน3ค่าแรกได้แล้วต่อไปค่าบวกเอาไปแล้วต่อไปค่าลบก็จะเป็นลบ12ส่วน15 12มันเป็นจำนวนคู่อันนี้เป็นจำนวนคี่มันก็ไม่น่ามีอะไรตัดกันได้นะมีไหมเอาลองดูน่าจะมีนะก็3 3 4 12 3 5 15ก็เดี๋ยวจะได้เป็นลบ4ส่วน5ดังนั้นคำตอบของสมการคือ ลบ4ส่วน5และ2ส่วน3อ่ะเสร็จ วันนี้ฝนตกด้วย ครูก็เพิ่งตื่นเพิ่งอะไร ก็อาจจะมีอัดคลิปไปช้าหน่อยนะ แต่ส่งไปแล้ว3คลิป ก็น่าใกล้เสร็จแล้ว ส่วนใน2หน้านี้ ก็น่าจะปั้นทันอยู่ ตอนนี้2 ทุ่มครึ่งครูส่งคลิปก็น่าจะประมาณตอน3 ทุ่ม ก็น่าจะทำกันได้อยู่ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ขอให้พวกเราตั้งใจดู แล้วก็ไม่เข้าใจก็มาถามครูได้ ตั้งใจดู ตั้งใจทำ ความรู้อะนักเรียนได้เองไม่มีใครเอาไปได้หรอก มันก็เป็นความรู้ติดตัวไปนะ สู้ๆนะ โชคดี เจอกันวันพุธ ไปละ